เรื่องราวของเราในวันนี้คือเขตร้อนชื้น ใช่แล้วที่นี่ชื้นและร้อน และบางแห่งยังมีประวัติอันร้อนระอุอีกด้วย และที่ยอดของต้นไม้เขตร้อนมีผลตอบแทนที่มีรสชาติหวานแต่อันตราย ที่นี่ยังเป็นโลกของนกมาคอสีแดงที่ปลดปล่อยจากกรงและส่งกลับไปอย่างที่ที่มันควรอยู่ มีชายหาดที่เส้นศูนย์สูตรที่ซึ่งยังมีนักล่าดึกดำบรรพ์ออกล่าอยู่ และนี่คือป่าดงดิบในเขตร้อน หรือว่ามันเป็นถิ่นฐานแรกของมนุษย์บนดาวอังคารกันแน่ สถานที่แรกของเราทอดไกลออกไปในมหาสมุทรกว่า 6,000 กิโลเมตร ไข่มุกจำนวนหนึ่งที่ถูกโยนเข้าไปในมหาสมุทรแปซิฟิก เกิดเกาะเขตร้อนที่มีชื่อว่าฮาวาย จากอวกาศมันดูสงบเงียบ ทว่าหมู่เกาะฮาวายซึ่งประกอบด้วย 122 เกาะ ล้วนมีจุดกำเนิดอันรุนแรง เกาะใหญ่หรือที่เราเรียกว่าฮาวาย มีภูเขาไฟขนาดใหญ่และตื่นตัวที่สุดในโลก มันก่อตัวเหนือจุดร้อน เป็นจุดบนเปลือกโลกที่ซึ่งหินที่หลอมละลายดันตัวขึ้นมาบนพื้นผิวโลก และที่ซึ่งลาวาร้อนไหลลงสู่ทะเล และม่านควันหนาจากกรดไฮโดรคลอริกลอยขึ้นกลางอากาศ และเกาะใหญ่ก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องในการระเบิดทุกครั้ง นับแต่ปี 1983 เป็นต้นมา พื้นที่ชายฝั่งใหม่กว่า 120 เฮกเตอร์ได้ก่อตัวขึ้น และชีวิตที่พัดพามาพร้อมกับลมเทรดวินอันเปียกชื้น ได้เข้ามาตั้งรกรากบนเถ้าภูเขาไฟอันแสนอุดมสมบูรณ์ ลมเทรดวินที่นี่พัดไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อมันปะทะกับภูเขาที่ก่อตัวเพราะกิจกรรมภูเขาไฟ มันจะถูกดันให้ลอยตัวขึ้นและปลดปล่อยความชื้น ก่อให้เกิดเป็นป่าดิบชื้นอันแสนพิเศษ พืชและสัตว์ท้องถิ่นในป่ากว่า 90% ไม่พบที่อื่น ทำให้บางครั้งฮาวายถูกเรียกว่านครหลวงแห่งสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของโลก แผ่นแปซิฟิกเพลทที่ฮาวายตั้งอยู่นั้นเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นเวลากว่าล้านปีที่สายพานเทคโทนิกชิ้นนี้ได้นำเกาะห่างไกลไปจากจุดเดิม ภูเขาไฟบนเกาะคาวายอิที่อยู่ห่างจากฮาวายเกือบ 400 กิโลเมตรดับสนิทไปแล้ว และฝนที่นี่ตกลงมาอย่างพล่างพลู โดยเฉลี่ย 278 วันต่อปี หรือกว่า 11,000 มิลลิเมตร สายฝนที่กัดเซาะก้อนหินภูเขาไฟ และก่อตัวเป็นหุบห้วยและภูมิประเทศอันตระการตา หลังจากนั้นเราจะโบยบินไปกับกระแสลมเทรดวินที่พัดขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ลอยไปกับกระแสน้ำเขตร้อนจนกระทั่งถูกพัดไปถึงชายฝั่งเคนยา มหาสมุทรอินเดียไม่ได้สงบอยู่เสมอ ทุกๆ 2-3 ปีจะมีพายุที่รุนแรง เป็นพายุที่เหลือทิ้งเหยื่อไว้เบื้องหลัง เมื่อความสงบหวนกลับมาและคลื่นล่าถอยไป ปูว่ายน้ำที่บาดเจ็บนับร้อยเรียงรายกันอยู่บนชายหาดดึงดูดนักล่าที่ไม่น่าเชื่อให้เข้ามา ก้าวตรงมาจากยุคไดโนเสาร์ตะกวดมาที่ชายหาดเพื่อมองหาอาหารทะเลสดๆ เจ้าตะกวดคล่องแคล่วมากบนบกและในน้ำและถูกดึงดูดมาจากรอบๆเพื่อมหกรรมอาหารทะเลครั้งใหญ่ ก้อนหินเรียงรายไปด้วยซากแมงกระพรุนทั้งที่ตายและใกล้ตายแต่เจ้าตะกวดกลับไม่สนใจ ปูว่ายน้ำใช้ชีวิตทั้งชีวิตในทะเลขาของมันไม่แข็งแรงพอจะเดินบนบกจึงหนีไม่รอดจากขากรรไกรอันทรงพลังของตะกวดไปได้ เปลือกของปูช่วยอะไรไม่ได้เลย นอกจากนี้ยังมีปูอื่นๆบนชายหาดเช่นปูปีศาจพวกมันอยู่พ้นน้ำได้และตะกวดอาจกินพวกมันด้วยแต่ไม่ใช่วันนี้เพราะว่าอาหารมีมากเกินไป ปูปีศาจออกมาร่วมหากินด้วย และลากซากปูว่ายน้ำเข้าไปในโพรง ตะกวดออกล่าในเวลากลางวันแต่เมื่ออิ่มหมีพีมันแล้วเช่นนี้พวกมันจะคลานกลับเข้าถ้ำไปนอนพัก น้ำเริ่มขึ้นกลับมาแล้ว และปูว่ายน้ำที่ยังไม่ถูกกินถูกน้ำซัดไปอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ถึงเวลาที่สัตว์แห่งท้องทะเลจะได้กินอาหารบ้าง มีอาหารมากมายซะจนหมึกยักษ์แทบไม่ต้องขยับออกจากโพรง ปูว่ายน้ำที่รอดชีวิตยังกินพวกเดียวกันเองอีกด้วย กระแสน้ำจะฉีกร่างปูใดๆที่เหลือ และเปลือกที่ถูกซัดกลับขึ้นมาในครั้งหน้าจะถูกลมพัดปลิวไป จนกระทั่งมันกลายเป็นเศษเล็กๆส่วนหนึ่งของชายหาดเขตร้อนแห่งนี้ และก็ยังมีประโยชน์มากอีกด้วย สารที่สกัดจากเปลือกปูนั้นใช้ในการตกแต่งแผลไฟไหม้ ซึ่งถูกเรียกว่าไคติน มันช่วยให้แผลหายดี อันที่จริงการแพทย์แผนใหม่ส่วนหนึ่งเริ่มต้นจากเขตร้อนนั่นเอง ที่ใจกลางแอฟริกามีผู้คนที่ไม่เพียงอยู่ในป่า แต่อยู่ร่วมกับป่า นี่คือป่าอิทูริทางตะวันออกของคองโก ส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสำรวจ แต่ภูมิประเทศเป็นที่คุ้นเคยของคนเหล่านี้คือชาวแบมบูติ ซึ่งใช้ป่าเป็นทั้งบ้านและแหล่งหากิน แต่นี่ไม่ใช่วันปกติ ผู้หญิงกำลังเตรียมสีเข้มทาตัวแบบพิเศษอย่างใจเย็น โดยผสมถ่านกับน้ำจากผลไม้ป่า คนทั้งเผ่าไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่จะต้องตกแต่งร่างกายเพื่อวาระพิเศษนี้ รูปแบบที่ใช้เป็นแบบดั้งเดิมตามประเพณี แต่เต็มไปด้วยความหลากหลาย แต่ละรูปแบบใช้เพียงครั้งเดียว ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับผึ้ง เพราะวันออกล่าน้ำผึ้งวันแรกของปีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว นักล่าน้ำผึ้งที่เก่งที่สุดเป่าแตรน้ำผึ้งตามประเพณีของเขา เป็นการเป่าครั้งสุดท้ายก่อนจะมุ่งหน้าออกไปในป่า ผึ้งน้ำหวานแอฟริกันเป็นผึ้งที่ดุร้าย พวกมันมักจะทำรังสูงบนต้นไม้ อาจสูงถึง 30 เมตร แต่ไม่มีสิ่งใดจะทำให้ชาวแบมบูติย่อท้อ กระทั่งมีใบไม้รมควันห้อยไว้บนบ่า ชายคนนี้ก็ยังปีนป่ายได้อย่างคล่องแคล่ว ตามด้วยคนแบกตะกร้าเพื่อวางเชือก พวกเขาไม่ได้ปีนต้นไม้ที่มีรังผึ้ง เพราะลำต้นของมันหนาเกินไป พวกเขาเลือกต้นไม้ที่ต้นผอมกว่าข้างๆ และปีนป่ายโดยไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆช่วย เพื่อไปให้ถึงรัง พวกเขาจะโยนเชือกเลียนาจากต้นที่อยู่ไปยังต้นไม้ที่มีน้ำผึ้งซึ่งอยู่ใกล้ๆ ด้วยการใช้เสายาวซึ่งลากขึ้นมาจากพื้นดิน พวกเขาจะสอดเชือกพันกิ่งไม้ที่แน่นหนาไว้ ขณะที่ผู้ช่วยบนพื้นดินเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ขณะที่พวกเขาจะข้ามไป ตอนนี้พวกเขาอยู่บนยอดไม้ ถ้าหากว่าทำพลาดอาจถึงตายได้ เมื่อไปถึงเป้าหมายแล้ว นี่คือตอนที่ใบไม้รมควันเข้ามามีบทบาท ด้วยลมเป่าจากนักล่าน้ำผึ้งทำให้ควันเริ่มหนาแน่น และควันเย็นๆจะถูกรมเข้าไปที่ปากรัง ถ้าผึ้งระดมฝูงออกมาแล้วจู่โจมมันคงเป็นหายนะ นักล่าทั้งสองคนคงเสียการทรงตัวแล้วตกลงไปตาย แต่น้ำผึ้งเป็นแหล่งความหวานเพียงอย่างเดียวของชาวแบมบูติ พวกเขาต้องยอมกัดฟันทนกับความเจ็บปวด และสุดท้ายผลตอบแทนสีทองมาอยู่ในมือที่ถูกผึ้งต่อยจนบวมของพวกเขาแล้ว และแม้ว่าผึ้งจะโกรธแค้น แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะขับไล่ผู้บุกรุกออกไป รังใหญ่เช่นนี้ให้น้ำผึ้งถึง 4 ลิตร ทุกคนเฝ้ารอการกลับมาอย่างใจจดใจจ่อ ผลตอบแทนรสหวานชิ้นแรกของฤดูกาลถูกหย่อนลงมาอย่างช้าๆ ผู้ที่ปีนต้นไม้และผู้ช่วยบนพื้นดินจะได้สิทธิ์ลิ้มรสมันก่อน พวกที่อยู่บนดินจะได้ชิมก่อน ตามติดมาด้วยพวกที่เป็นนักล่าบนยอดไม้ น้ำผึ้งบางส่วนเท่านั้นที่จะได้กลับไปยังหมู่บ้าน มันเป็นสิทธิพิเศษตามประเพณี คนที่พบและขโมยรังแรกของน้ำผึ้งจะได้ชิมน้ำผึ้งก่อน มันคงจะหอมหวานเป็นพิเศษ ถ้าคุณไม่ได้ลิ้มรสหวานมาเลยตลอดฤดูกาลที่แล้ว การต่อยจากฝูงผึ้งแอฟริกันอาจร้ายแรงถึงชีวิต แต่รู้หรือไม่ว่ายังมีผึ้งไร้เหล็กในที่มีฟันอยู่ด้วย พวกมันจะตอมซากศพ ฉีกผิวหนังออกแล้วเคี้ยวเนื้อภายใน ถ้าหากว่าแผ่นดินเกิดของคุณไม่มีอากาศแบบเขตร้อนและเป็นเช่นนี้ อย่าเพิ่งเสียใจ คุณสามารถสร้างได้ วันหนึ่งในฤดูหนาวอันเย็นเยียบที่คอร์นวอลล์ทางตะวันตกของอังกฤษ ไกลออกไปทางเหนือของเส้นศูนย์สูตรกว่า 50 องศา คุณคงคิดว่าไม่มีป่าดิบชื้นที่นี่ แต่คุณคิดผิด ใต้โดมทรงอนาคตพวกนี้ ห้องแห่งชีวิตราคา 80 ล้านปอนด์กำลังถูกสร้างขึ้น แต่ละโดมมีพืชพันธุ์จากหลากหลายถิ่นในโลก ทั้งหมดเริ่มต้นในหลุมดินเหนียวที่เลิกใช้แล้ว แต่จากหลุมในดินขนาดใหญ่แห่งนี้ มหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเสร็จสมบูรณ์ คุณจะไม่ต้องออกจากตะวันตกของอังกฤษไปเยือนเทือกเขาหิมาลัย เมดิเตอร์เรเนียน และป่าดิบชื้นเขตร้อน ซึ่งผสมผสานอเมซอน แอฟริกาตะวันตก มาเลเซีย และเกาะในมหาสมุทรเช่นฮาวาย พวกเขายังวางแผนจะสร้างทะเลทรายอีกด้วย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกสถิติโลกของกินเนสบุ๊กไปแล้ว นั่นคือนั่งร้านของกรงนกที่ใหญ่และสูงที่สุดในโลก หลังคาอาจไม่ได้ทำจากกระจก แต่เป็นวัสดุที่เรียกชื่อยากมาก นั่นคือเอทิลเทตราฟลูโรเอทิลีน มันเป็นฟอยล์โปร่งแสงแบบไฮเทค น้ำหนักเบากว่าอากาศ ปล่อยให้แสงเข้ามามากกว่ากระจก เป็นคุณสมบัติสำคัญในการจำลองท้องฟ้าในเขตร้อน โดมแบบจีโอเดซิกของศูนย์อีเดนทำจากวัสดุทรงหกเหลี่ยมที่เชื่อมต่อกัน แต่ละชิ้นมีรูปแบบของตัวเอง มันถูกวางตำแหน่งให้รับแสงแดดมากที่สุด หน้าผาด้านหลังใช้เป็นเครื่องเก็บความร้อนตอนกลางคืน ดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ตอนกลางวัน และปล่อยออกมาในตอนกลางคืน โครงสร้างได้ครอบคลุมพื้นที่ภายในอันกว้างขวาง และสภาพอากาศย่อยๆ ในปล่องระบายอากาศจะปล่อยอากาศร้อนออกไปด้านบน หากอุณหภูมิลดลงจะทำให้อากาศอุ่นถูกพ่นออกมา และที่สถานอนุบาลพืชซึ่งมีน้ำฉีดอยู่เสมอ พืชจะถูกเตรียมตัว โดยคัดเอามาแต่เฉพาะที่มีประโยชน์หรือว่าพืชที่มีความสวยงาม ที่นี่มีพืชกว่า 80,000 ต้น หรือกว่า 4,000 ชนิด หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นคือเมล็ดพันธุ์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกได้แก่โคโค่เดอเมอร์จากเซเชล และไบโอมเขตร้อนก็ได้เริ่มเบ่งบาน พืชแต่ละชนิดต้องการดินแบบของตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่เกิดจากการนำดินอันมีค่าจากพื้นที่อันเปราะบาง นักวิทยาศาสตร์จึงต้องทำดินเองถึง 85,000 ตัน จากนั้นต้นไม้จะถูกนำมาปลูกไว้ในดินทำเองซึ่งปลอดโรค ซึ่งจะมีระดับแร่ธาตุตามที่ต้องการ จากนั้นก็เหลือแค่เพียงรดน้ำให้มากๆเท่านั้นเอง หากควบคุมความชื้นให้เหมาะสมด้วยสเปรย์น้ำ ป่าจะเบ่งบาน ห่างไกลจากเขตร้อนถึง 6,000 กิโลเมตร ต้นไม้ในโครงการอีเดนอาจกำลังเบ่งบาน แต่ความจริงอันน่าเศร้าก็คือต้นไม้ 2,000 ต้นในป่าดิบชื้นถูกตัดลงทุกๆนาที พืชและสัตว์ในป่าดิบชื้นหายไปในอัตราที่รวดเร็วยิ่งกว่าที่เคยศึกษาและจัดทำแคตตาล็อก ป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกหลายแห่งอยู่ในอเมริกากลาง แต่ประชากรที่มีสีสันสดใสในป่ากลับตกอยู่ภายใต้อันตราย แต่ไม่ใช่เกิดจากชายผู้นี้ เขาเพียงแค่โค่นอาหารมื้อถัดไปของพวกมันเท่านั้นเอง ศัตรูที่แท้จริงของนกมาคอสีแดง คือพรานเถื่อนที่ดักจับพวกมันในป่ามาขายเป็นสัตว์เลี้ยง พวกที่โชคดีได้รับการช่วยเหลือจะมาอยู่ที่นี่ ได้กินผลไม้และลูกนัดเป็นอาหารในที่พักก่อนที่จะถูกปล่อยตัวในซูอิฟที่คอสตาริกา สีแดงและสีฟ้าสวยงามบนตัวนกมาคอทำให้นกแก้วซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่เช่นกันดูจืดไปถนัดตา หน้าที่ของเจนนิเฟอร์ก็คือตรวจสอบนกทุกชนิดที่ถูกนำมาปล่อยที่นี่ ข้อมูลที่เธอรวบรวมไว้จะถูกนำไปตรวจสอบหาความคืบหน้าของพวกมันในป่า เพราะวัตถุประสงค์ของซูอีฟคือการส่งนกอย่างแข็งแรงและปรับตัวได้กลับคืนป่า เพื่อสร้างประชากรที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าหากว่าเป็นสัตว์เลี้ยง พวกมันคงต้องอยู่ในกรงเล็กๆ แต่พวกที่ยังไม่ถูกปล่อยตัวถูกเก็บไว้ในกรงขนาดใหญ่ เพื่อให้พวกมันได้ออกกำลังปีก และทำให้คนจับได้ออกกำลังกายด้วยเช่นกัน เป้าหมายของความพยายามทั้งหมดนี้คือเพื่อตรวจสอบและทำรอยบนตัวนกซึ่งกำลังจะถูกปล่อย พวกมันอยู่ในนี้มานาน 6 เดือนแล้ว และตอนนี้ปีกน่าจะแข็งแรงพอ มันถูกติดตั้งด้วยปลอกคอวิทยุเพื่อการตามรอยในดงไม้หนากลางป่า
This collar is 50635.
จะงอยป่าก็ถูกทำรอยเช่นกัน รอยหมึกจะเลือนหายภายในเวลาสั้นๆ พวกมันอาจหวนกลับมาหาอาหาร ซึ่งที่นี่เจนนิเฟอร์และผู้ช่วยจะได้จดจำพวกมันได้ในทันที ไม่ควรจะปล่อยตัวเมื่อพวกมันยังคงปั่นป่วน และมาคอก็ถูกทิ้งให้สงบลงชั่วคืน วันต่อมาคือวันแห่งเสรีภาพ หลังคาของกรงใหญ่ถูกยกขึ้น นกใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น อันที่จริงพวกมันถูกล่อออกจากกรงด้วยอาหารเล็กๆน้อยๆ ต้องขอบคุณกลุ่มผู้ช่วยเหลือที่ทำให้นกมาคอเหล่านี้ได้มีบ้านใหม่ในป่า และมีกันและกัน พวกมันจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต